สวัสดีค่ะเดอะไบสวัสดีค่ะ เดอะไบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อมาค่ะคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราก็เรียกแต่ว่า ทำกินกันเองไม่ได้ขายเพราะ คนที่นี่เขาไม่รู้จัก
สวัสดี มาทันเวลาพอดีคุณพ่อเพิ่งมาพี่ชัย เดี๋ยวไป บอสค่ะบอส
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์นิดนึง
พอดีคุณพ่อก็เพิ่งมาพี่สุสวัสดิ์ค่ะ เออขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวกลับยังไงอะเดี๋ยวไปส่ง
ขึ้นก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวไปส่ง นี่เหมือนกันคิดถึง
พัทยานี่คิดนาน
นอนมาเลย
ใช้คำนี้เนาะ
ใช่เสาร์ก็นอนนอนมาเลย นอนจนอ้วน
อันนี้นอน ไอ้ประโยคหลังไม่ต้องบอก
วันนี้พี่ชันชัยต้องบอกกับน้องเนนว่า น้องบวชเถอะ ถ้าไม่บวชก็จะรู้ว่า นรกมีจริง น้องเนนจะหลบ ไม่ยาวเชิญพี่สุยพี่ตุ้มขึ้นข้างบนค่ะสวัสดีทุกคนลูกสวัสดีค่ะ
มาอีกคันนึงค่ะมาอีกคัน
วันนี้เราก็ได้นำพระกุมารนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นองค์ตัวแทนแห่งความรักและสันติสุขของพระเจ้านะครับมาสู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ท่านไปลงทะเบียนพร้อมกับพระนางมารีย์ซึ่งกำลังทรงพระครรภ์ ขณะที่อยู่ที่นั่นก็ถึงกำหนดเวลาที่พระนางมารีย์จะมีพระประสูติการ
หวังว่าทุกคนได้ กล่าวอวยพรนะครับคนละเล็กคนละน้อย อันดับแรกก็ขอเชิญคุณพ่อเป็นธิดา
ผมนึกว่าพ่อดีการ จะเริ่มก่อน
ผมเป็นพิธีกร
ขอบคุณพ่อดีการนะครับ ก็ พวกเราคณะสงฆ์และวันนี้พิเศษมีสังฆานุกรด้วยนะครับ บรรดาน้องเณร ก็ขอนำความชื่นชมยินดีมาสู่ครอบครัวของ พี่ตุ้ยครูเสา พี่อ้ำเอ้ยอันนี้อันนี้คือพี่อ้ำอันนี้คือเอ้ยอายุไล่ๆกับพ่อเขาก็เลยไม่ต้องเรียกพี่เรียกน้อง แล้วก็รวมทั้งเอ่อ ป้าเยานะป้าเยาแล้วก็ เพื่อนๆของครูเสาแล้วก็พี่ตุ้ยด้วยนะครับ ก็ ที่ของนั้นก็เป็นเพื่อนๆแต่ครูเสาก็เห็นปีที่แล้วก็ก็มา ครับ ก็ มีความดีใจครับที่เราได้มาเจอกันนะครับก็ปีละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ขอพระพรของพระกุมารได้อยู่กับครอบครัวพี่ตุ้ยครูเสาทุกๆคนในครอบครัว เรื่องที่ไม่ดีที่ไม่สบายใจ ก็ขอให้หายพ้นไปแล้วก็ครอบครัวของ พี่ตุ้ยครูเสาก็เป็นแบบอย่างของครอบครัวที่ดีที่มีความเชื่อ แม้ว่า ดีขนาดไหนมีความเชื่อขนาดไหน ก็ยังประสบกับปัญหายังประสบกับการทดลองของพระและที่สำคัญก็คือไม่เคยโทษพระ ครูครูเสากับพี่ตุ้ย พี่อ้ำด้วยเอ้ยด้วยก็ไม่เคยโทษพระแม้ว่า จะทุ่มเททำงานให้พระศาสนาจักรขนาดไหนวัดมูซูที่เราได้ไปฉลองก็เป็นฝีมือของของพี่ตุ้ยนะครับมีบ้านนอนสบายอย่างนี้นะครับแต่ว่า ใช้ชีวิตไปนอนกินนอนตอนที่ระหว่างสร้างวัดมูซูที่นู่นไม่นอนที่บ้านไปนอนอยู่ที่นู่นไปเฝ้าจนจนวัดสำเร็จนะครับ ก็แม้จะทุ่มเทขนาดนี้แต่บางทีชีวิตก็มีอุปสรรคครอบครัวก็มีอุปสรรคก็ยังยังมั่นคงในพระไม่เคยโทษว่าทำไมพระถึงทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีแต่เป็นโอกาสให้ ให้ขอบคุณพระมากขึ้นแล้วก็ครูเสาเองก็บอกว่าอันนี้เป็นบทเรียนที่พระต้องการที่จะทำให้เรามีความเชื่อมากขึ้นอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ที่พ่อได้ฟังจากครูเสามาก็รู้สึกว่า ช่วยบำรุงความเชื่อพ่อเช่นเดียวกัน งั้นก็ขอให้โอกาส ปลายปีและเรื่องร้ายๆไม่ดีขอให้ผ่านพ้นไป เราขอพรพระสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกๆคนได้รับพระพรของพระตลอดคริสต์มาสปีใหม่นี้แล้วก็ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอพระวิญญาณครับพระวิญญาณครับ
ชีวิตของเราเราพบปะกับความมืดเมื่อเราเจอความมืดเราจะรู้ว่าความสว่างเป็นยังไง เหมือนกับพระเยซูเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเวลาที่เรามืดมนเราจะรู้สึกว่ามีคุณค่าและมีความหมาย เช่นเดียวกันพ่อเราเห็นในวันนี้ว่าบางครั้งเราก็เป็นสว่างให้แสงสว่างให้แก่กันและกันพระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่างให้กับเราในชีวิตและเราจะต้องเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นเช่นเดียวกันไม่รู้จักหันหน้าไปหาใครและชีวิตของเราจะอยู่กับพระเป็นเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของพวกเราเสมอ
เมื่อกี้เราตกลงกันในรถนะฮะแต่ว่าคุณพ่อใจหลับอยู่ <laughs> สังฆานุกรเบิร์ตครับ
เขาบอกว่าปกติถ้างานไม่ใหญ่พอจะไม่มีสังฆนิกร ก็ครับใหญ่จริงครับ ก็ในโอกาส คริสต์มาสและปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนะตั้งแต่ที่ผมเป็นเณรเล็กหรือว่าตั้งแต่พ่อวุฒิเป็นเณรก็เห็นว่าครอบครัวของพี่ตุ้ยพ่อเสาพี่อ้ำพี่เอ๋ยเนี่ยและเยาด้วยครับก็เป็นครอบครัวที่ ทุ่มเทกับศาสนาจักรเป็นอย่างมากนะครับไปที่ไหนก็จะนำความชื่นชมยินดี นำความรักสันติสุขไปสู่ที่นั่นนะครับก็ในโอกาสนี้ อาจจะพูดไม่ยาวเหมือนพ่อทั้งสองนะครับ ก็โอกาสนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของพวกเรานะบรรดาพระสงฆ์บรรดาเณรที่ จะนำความรักนำสันติสุขนำพระพรของพระมาสู่บ้านหลังนี้และก็สมาชิกทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านที่มาร่วมอยู่ในวันนี้เช่นเดียวกันนะขอพระกุมารเจ้าได้ ประทับอยู่ในบ้านหลังนี้และทรงบังเกิดในจิตใจของพวกเราทุกคนและขอพระองค์ได้โปรดประทานพระพร พระราชทานต่างๆที่จำเป็นเพื่อ ช่วยเหลือเราเพื่อ เพื่อจะบอกเป็นเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับก็ ขอให้และที่สำคัญคือให้เรามีสันติสุขในใจทุกวันเราเสมอ ขอบคุณครับ
แบ่งปันดีเทศดีนะฮะนี่เป็น พร้อมบวชได้นะ
ก็เห็นตั้งแต่เล็กนะแล้วก็ดีใจ เห็นทุกครั้งที่ มีการถวายขั้นตอนต่างๆนะ ก็สวดให้เสมอนะแล้วก็ภูมิใจกับ สังฆานุกรด้วย ตั้งแต่ช่วง เราเจอวิกฤตการณ์โควิดมานะครับเราก็ เจอความทุกข์หลายอย่าง นะครับแล้วในเชื่อว่าทุกๆคนก็เจอความทุกข์หลายๆรูปแบบ ทางครอบครัวเราคิดว่า พระให้เราใช้โทษบาป ตอนนี้ ดีกว่าไปใช้โทษบาปใน โลกหน้าเพราะฉะนั้นเราไม่ยอมที่จะเสียความเชื่อ แล้วก็สวดภาวนาทุกวันขอพระช่วยเหลือพวกเราให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนะครับ และเป็นนี้ปีนี้เป็นปีที่ดีมาก ผมเห็นรอยยิ้มของทุกๆคนที่ผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะเหนือไปกับพระได้นะครับแล้วครอบครัวเราที่ผ่านวิกฤตมาหลายรอบนะตั้งแต่ต้มยำกุ้ง เริ่มธุรกิจสมัยนั้นนะฮะล้มลุกคลุกคลานเสียน้ำตา นะแล้วก็ แต่ทุกครั้งเราจะไม่เคย ที่จะ โทษพระอย่างที่คุณพ่อบอกนะครับเราเพียงพยายามขอให้คุณพ่อขอ ขอพระช่วย นะ ให้เราคลี่คลาย แล้ว ก็ค่อยๆคลี่คลาย ไปทีละเปราะละเปราะนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณคุณพ่อพิธีการนะครับขอบคุณคุณพ่อรองพ่อวิญญาแล้วก็ สังฆนุกรด้วยแล้วก็น้องเนนทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาอวยพร ให้กำลังใจครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ นะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันที่นี่นะครับ
คุณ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 สาวไม่คุยอะไรหน่อยอะครับ
ถ้าน้องเนนผ่านมาเรือไม้มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ
พูดพูดเล่นๆพูดเยอะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนล่วงหน้า
ไม่ได้อุดหนุนผู้สาวไม่เคยคิดเงินเลย
พูดเล่นพูดเล่นมาทานได้นะลูกแวะมา
คนนี้เป็นคนพูดเก่งแต่ไม่ยอมพูด
สำหรับคุณพ่อแล้วก็เป็นเรื่องปกติจะยินดีมาก ถ้ามาทานที่ร้านน้องเนนด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่มีตังค์ก็แวะได้ ถ้าเดี๋ยวจะไปเก็บกับพ่ออธิการ
ผู้สาวพูดถึงเมนูวันนี้หน่อยเมนูพิเศษ
ปกติน้องเนนทุกปีเลยจะไปทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมวันนี้จะเป็น คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแต่เราเรียกว่าโล่งโต้ง มันเป็นมื้อพิเศษจริงๆเดี๋ยวพิเศษยังไงเดี๋ยวไปไปดูกันนะต้องทานเยอะๆแล้วก็มีชิคกะบับปิ้งร้อนๆเลยนะคะมีส้มตำมีลาบ เพราะฉะนั้นรีบจบดีกว่าเพราะเห็นแล้วว่าเริ่มหิว นะคะเดี๋ยวไปทานกัน
พระพรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตลงมายังท่านทั้งหลาย และและดำรงอยู่ตลอดกาลเทอญ
หลายท่านเลยค่ะ พ่อเปา คุณลุงกับคุณป้าและทุกคนตรงนี้ก็หวังว่าสักวันหนึ่งก็จะเห็นคุณพ่อในกลุ่มเนี้ยหลายๆท่านนะคะ หลายๆท่าน
เราจะสวดภาวนาให้
เราจะสวดภาวนาให้เพราะเป็นเรื่องจริงเลยค่ะพ่อบิวพ่อวุฒิพ่อเปา
นะครับ
คุณพ่อเบิร์ต หลายท่านที่แบบ มาที่เรามาแล้วตอนนี้เป็นพระสงฆ์เป็นสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์ มีความภูมิใจที่ว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือไม้ก็มีพลังอ่ะ
ใครบ่นได้พามาว่ายน้ำที่นี่
ทานก๋วยเตี๋ยวไฟแล้วมันไม่สูญเปล่าเลยอะนะคะอันนี้คุยเล่นๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริง
เดี๋ยววันนี้มีเกมอะไร เดี๋ยวเขามีจับ
แล้ววันนี้จับฉลากด้วยการโยนลูกปิงปองมาประมาณนี้
วันวันนี้ไม่ต้องนับถ้วยเดี๋ยวจับฉลาก
ไม่มีแข่งนะเพื่อแต่ว่าเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษนะคะ ค่ะ
ปีนี้คุณเสาจัดหลายเมนู เพราะว่าวันนี้วันนี้จะไม่จัดทานแข่งก๋วยเตี๋ยวจะได้ให้น้องๆได้ทานหลายๆวัน
มาหลายๆอย่างค่ะ
ครับ
ชิคกะบับนี่ ไม่ไม่ศรีราชาไม่น่าจะมีมีไหมคะ ยังมีไหมน่าจะยังมีบ้าง
มีมีมีอยู่เหมือนกัน เขาก็ใช้ชื่อนี้เหมือนกัน
อร่อยนะคะเป็นเมนูเด็ดมากเลยมุมนู้นน่ะชิคกะบับอยากจะทานตูดตูดไก่ล้วนๆก็มีนะคะ
กระเป๋า
แล้วบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยวไปทานกัน อย่าลืมนะคะว่าคุณลุงคุณป้าและทุกคนตรงเนี้ยแบบเนี้ยก็อยากจะเห็นพระสงฆ์จากญี่ปุ่นนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีสามสิบกว่าท่านก็อยากเห็นสัก
สักสิบท่าน
สิบกว่าท่านก็ยังได้นะ แอบมีความหวังนะว่าเป็นค่ะขอบคุณมากนะคะ
ถ่ายรูปรวม
เนี่ยอันเนี้ย
เขาเรียกอะไรนะหาหลอก
เริ่มเริ่มแต่ก็ไม่เสียหรอก แต่ติดตามได้ด้วยนะ
ปกติขายแถวไหนครับ
พัทยาใต้ครับ
กิฟสองตัว อ้อยอ้อยเจ็ดแปดตัวกิฟ
ผมได้หลายตัวเลย
หนึ่งเบอร์ค่ะ
อันนี้อันนี้เมนเล็กถ้าเมนใหญ่ก็คือสำคัญค่ะ
ถ้าขึ้นเมนกัน
น้องนี่มันน้องก่อนนี้น้องชาย มีแต่กิฟมีแต่ยังนี่แบบน้อง เอานี้เอานี้โจร เอาจริงด้วยไง มันจะหมดแล้วนะ แม่ครับก็เลยยินดีต้อนรับ ขอบคุณนะสำหรับแก้วกาแฟ ได้ครับ ส่งไปส่งกลับเดี๋ยวพอดี